อืม ครีมดี อร่อย เป็นชาอู่หลงไข่นะคะ อืม ชาเข้ม มันนัวอร่อยมาก อ๋อรดน้ำต้นไม้
อิ่มอร่อยกับชานมไข่มุกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าประเพณีตรุษญวนหรือว่าปีใหม่ของชาวเวียดนามให้ฟังนะคะ ขอบคุณข้อมูลจากวิกิพีเดียนะคะ ประเพณีตรุษญวนนะคะ ก็จะมีลักษณะเหมือนกับประเพณีตรุษจีนของชาวจีนเลยค่ะ ในอดีตสมัยที่เวียดนามเคยตกเป็นเมืองขึ้นของจีนนานนับพันปี วัฒนธรรม ความเชื่อ และการดำรงชีวิต ตลอดจนภาษาต่างๆ ได้รับอิทธิพลจากจีนทั้งสิ้น